คนรถก็อยู่กับเรามาสักพักนึงแล้วนะ แต่ว่าฟองยังไม่เคยทำคลิปแบบนี้เลยที่ว่าประตูมันจะกันหนีบเวลาเรายืนขวางมาใช่ไหมเดี๋ยวฟองจะลองดูว่าปาเจโร่มันจะกันหรือเปล่า เสียวว่ะ เออ เออมันไม่กันน่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะเรายืนไม่ถูกจุดเหรอ ลองอีกรอบ เอา เฮ้ยมันไม่กันอ่ะ หรือว่าเราต้องมายืนตรงไหน ตรงนี้ก็ได้อ่ะ เรายืนข้างๆมันนะ อึ๊บ มันไม่ได้ ไม่เลย ถ้าคันนี้ไม่ได้เรามาดูคันนี้กัน คันนี้เป็น Fortuner นะคะ ที อาร์ ดี สองจุดแปด คันนี้ต้องกันแล้วแหละ เออ เออ <laughs> ทำไมมันไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวฟองขอไปลองศึกษาก่อนนะคะ ว่าทำยังไงให้มันกันหนีบ หรือมันไม่กัน เออ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้